สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> บอกได้เลยครับคลิปนี้นี่โคตรจะเท่อีกแล้วครับท่าน <laughs> เห็นภาพนี้ปุ๊บผมถึงกับขนลุกในความโคตรจะเท่กับเฟี้ยวของมันเลยนะครับ กับ Assassin's Creed นะครับเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ มันก็คือ Assassin Drillman นั่นเองนะครับโอ้โหเป็นกลุ่มภาคีนักฆ่านะครับโอ้โหทำงานในเงามืดเพื่อรับใช้แสงสว่างนั่นเองนะครับโอ้โหมันมันเท่อย่างนี้ครับโอ้มาถึงเราก็เริ่มทำการเอาวาดทรงกลมก่อนเลยนะครับจากนั้นเราก็วาด hood นะครับอ่า เนี่ยครับ Assassin เนี่ย เอ่อภาพตาตึงของผมมันก็คือเอ่อ เกมของของ Ubisoft นะครับ Assassin's Creed นะครับอ่าเป็นเกมที่ผมนี่ค่อนข้างจะชอบเล่นนะครับอ่าก็เป็นกลุ่มนักฆ่านะภาคีนักฆ่า แล้วเอกลักษณ์สำคัญก็คือจะชอบใส่ hood นะครับเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับเหมือนกับ Assassin Drillman นะครับโอ้โหเลยตรงนี้คือหัวดิวนะหัวสว่านเนี่ยวาดให้มันแบบให้มันมีลักษณะที่ก้มหน้าลงเล็กน้อยนะเพื่อความเท่แล้วเราจะได้เห็นหน้าแหลมๆเพียวๆของ Drillman นะครับนี่มันจะเป็นหัวสว่านเลย คิดได้ไงครับโคตรจะเท่ครับนี่ เนี่ยผมอยากจะเล่น Assassin's Creed เวอร์ชันไทยเวอร์ชัน Drillman เลย <laughs> นี่แล้วนี่คือ body อนาถานะครับอ่าเส้นบนแนวนอนคือเส้นไหปลาร้านะครับอ่าตรงกลางก็คือเส้นเอวล่างสุดคือเส้นสะโพกนะครับแล้วนี่คือกางเกงใน แล้วก็ขาขาท่อนบนนี่นี่เส้นหัวเข่านะครับท่อนล่างแล้วก็เท้านะครับนี่ผมจะให้มันยืนแบบติดๆอย่างนี้นะครับ กำลังจะดีไซน์ท่ายืนเท่ๆนะครับโอ้โหนี่ คือผมเห็นอ่าร่างโครงของ Assassin Drillman แล้วปุ๊บ ท่านี้มันต้องมาเลยครับ <laughs> นี่ เดี๋ยวผมจะขอ act acting ท่าก่อนนะครับอ่าตรงนี้คือหัวไหล่นะครับนี่คือเกาะไหล่อ่านี่โครงไปคร่าวๆก่อนแล้วนี่คือแขนนะครับแขนท่อนบนอ่าประมาณนี้ แขนท่อนล่างอ่านี่ นี่ประมาณนี้แล้วก็วาดมือครับมือก็จะทำท่าอย่างนี้ โอ้โห อ่ะครับอีกมือหนึ่ง นี่บอกได้เลยถ้ายืนท่านี้ผมสำหรับผมนี่คือจินตนาการมันมาเลยนะครับต้องยืนท่านี้เท่านั้นครับเพราะว่าความเท่นั่นเอง <laughs> นี่แล้วชี้นิ้วอย่างนี้เลยนะครับนี่ ผมติดติดใจท่านี้มาจากเอ่อไอไออะไรนะ ไอคนพลังกล้ามนะครับ Much Burn Dead เออนี่ประมาณนี้เลยครับชอบใช้ท่านี้นะโอ้โหผมดูแล้วมันเท่จริงนะครับ แล้วหลังจากที่เราวาด Anatomy อนาถาเสร็จเราก็ทำการแต่งเติมรายละเอียดได้เลยนะครับนี่เราก็เริ่มมาเริ่มที่หัวไหล่กันก่อนเลยอ่าหัวไหล่มันก็จะทรงแบบนี้นะครับอ่าเนี่ยแหลมๆนี่ก็พยายามวาดให้มันเท่าๆกันนะครับอ่าบางทีผมอาจจะวาดไม่เท่ากันบ้างก็ช่างมัน <laughs> แต่เวลาเพื่อนๆวาดก็พยายามวาดให้มันเท่าๆกันนะครับอ่าแล้วนี่คือลายเกาะอ่าลายเกาะมันก็จะเหมือนกับมีสองชั้นสามชั้นอะไรประมาณนี้อย่างนี้เลย นี่ นี่ครับขีดไปครับมันเป็นลายๆครับเหมือนลายม้าลายเลย โอ้โหเนี่ยประมาณนี้ครับอ่าอีกข้างหนึ่งก็เหมือนเหมือนกันเลยนะครับนี่ขีดไป เวลาเราเพิ่งจะวาด character ตัวไหนครั้งแรกนะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะว่าเราจะวาดเหมือนหรือสวยไหมนะไม่ต้องสนใจนะเพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีวันเหมือนอยู่แล้วนะ <laughs> ส่วนสวยหรือไม่นี่มันขึ้นอยู่กับโชคชะตานะครับส่วนผมนี่ก็ก็บอกตรงๆเลยนะมันไม่ค่อยเหมือนอะ <laughs> เพราะว่าเป็นการวาดครั้งแรกนี่ผมไม่ค่อยอยากจะไปคาดหวังอะไรมากนะกับการวาดครั้งแรกๆนะอ่าฉะนั้นก็ใส่ๆไปเลยครับถ้าเกิดมันออกมาดูดีเมื่อไหร่ก็ถือว่า ถือว่าอ่า โชคดีโชคเข้าข้างนะ <laughs> นี่ถือว่าแล้วแต่โชคชะตาแล้วกัน และนี่คืออ่าโครงของสว่านมันนะครับอ่า นี่แบบนี้เลย นี่นี่เป็นโครงคร่าวๆนะครับ จากนั้นเราค่อยมาเติมรายละเอียดนะครับ นี่นี่คือฐานมัน ฐานมันก็เป็นแบบฐานตั้งนะครับ นึกถึงฐานตั้งจรวดเลย แล้วก็จากนั้นก็ใส่สว่านไป นี่ขีดๆอย่างนี้นะครับ อ่าขีดไปทั่วเลยเพื่อความง่ายอ่านี่ต้องโค้งๆนิดๆด้วยนะ มันจะได้ดูเหมือนเป็นเกลียวนี่ แล้วก็อย่างนี้เลยครับ ตรงด้านข้าง เติมให้มันอุ้มๆอย่างนี้เลย นี่มันจะคล้ายๆเหมือนยอดฐานเจดีย์นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นสว่านที่มีรายละเอียดที่ค่อนค่อนข้างดู ดูแบบค่อนข้างจะลงตัวแล้วดู ขลังนะครับอ่ามีมนต์ขลังอ่าโอ้โหนี่อีกข้างหนึ่งก็เช่นกันนะครับ ใส่ลงไป โอ้โหนี่ผมแค่เห็นแค่หัวไหล่นี่ผมก็รู้สึกว่ามันเท่แล้วนะเนี่ย นี่ขีดไปครับ นี่เวลาเราวาดเอียงก็อ่าวาดเฉียงๆก็เฉียงๆไปอีกคนละข้างกับอีกข้างข้างซ้ายนะครับนี่มันจะได้ดูให้มันดูมันเฟี้ยวขึ้นนะครับ นี่นี่เป็นครับเป็นรูปสว่านเลยครับ มันจะหมุนเป็นเกลียว อีกมองแง่หนึ่งก็คล้ายๆเจดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อ่าตรงนี้คือฮูดมันนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเติมรายละเอียดกันก่อนนะครับ ตรงนี้เลย นี่ตรงนี้คือช่วงหน้าอกมันนะครับ ตรงนี้คือแถวๆสะโพก อ่าเราจะมาวาดตรงช่วงอ่าบริเวณเอวก่อนนะครับ จะมาวาดเข็มขัดอ่านี่ สายมันก็จะรัดมาอย่างนี้เลยนะครับ รัดเป็นกากบาทเลย นี่มันผูกตรงเอวครับ จัดไปอย่างนี้เลยนะเป็นรูปกากบาท จากนั้นเราก็วาดไอ้ตัวล็อกครับ ตัวล็อกเหมือนตัวล็อกเข็มขัดนะครับ นี่แบบนี้ อ่าแล้วก็กลมๆ แล้วก็มีแหลมๆ เป็นเป็นเขี้ยวอะไรออกมานะครับ เป็นตัวล็อก อ่า นี่ประมาณนี้เลย โอเค แล้วก็เติมรูไป เติมรูกลมๆ ปุ๊บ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  เป็นเข็มขัดนะครับแบบนี้เลย เข็มขัดหนัง อ่า ขีดมา นี่ไม่ยาก นี่เลยแค่นี้เราก็ได้เข็มขัดรัดรัดเอวรัดรัดรัดเอวแล้วตรงนี้คือกระเป๋ามันนะเป็นกระเป๋าที่แบบน่าจะใส่อุปกรณ์พวกระเบิดควันหรือดาวกระจายอะไรพวกนี้นะครับ อ่าเป็นอุปกรณ์อาจจะเป็นยาพิษอาพิษอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเขาเรียกว่านะเป็นอุปกรณ์ลับ อ่าของลับเฉพาะอาจจะเป็นยาก็ได้มั้ง แล้วตรงนี้ก็จะเป็น เป็นที่ที่สำหรับใส่มีดนะครับ เป็นมีดสั้นบอกได้เลยว่าโคตรจะเยอะนะครับตรงนี้เนี่ยมันใส่ไว้ตรงด้านหน้าอย่างนี้เลย ตรงนี้คืออ่าที่จับนะครับ นี่ตรงนี้คือโกร่งดาบนะครับ แล้วนี่คือที่จับมันอ่ามันก็จะล็อกล็อกเอาไว้ จริงๆมันมีอยู่หลายเล่มนะครับสี่ห้าเล่มนะครับ แต่แต่ในกรณีนี้นี่ผมรู้สึกว่าผมวาดได้แค่สามเล่ม <laughs> สามเล่มก็สามเล่มครับจัดไปนี่ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็มาเติมรายละเอียดของ ของไอ้ตรงชุดมันนะครับ ชุดชุดหนังมันก็จะเหมือนกับมี เขาเรียกว่าอะไรเป็นห่วงนะเป็นห่วงแล้วก็มีเนี่ยเชือกพาดมาอย่างนี้ เราก็จะวาดห่วงก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เอาเชือกรัดแบบนี้ นี่มันก็จะมีห่วงแต่ไม่หมดเลยนะมีห่วงมีห่วงอีกแล้วนี่ห่วง อ่ากลมๆนะวาดเชือกรัดไปนี่ ตรงนี้ก็ห่วง นี่มีห่วงห่วงใส่ให้เต็มเลยอ่า แต่บอกได้เลยว่าดีไซน์ชุดแบบนี้นี่ผมรู้สึกว่ามันทำไมมันโคตรเท่เลยนะครับนะฮะ นี่นี่ก็ห่วงครับ แล้วก็ ปาดมาตรงนี้ นี่อย่างนี้เลยครับ แล้วก็ล็อกไปข้างหลัง แล้วก็ตัดขึ้นไป นี่ เนี่ยค่อยๆค่อยๆรัดไปทีละจังหวะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเหมือนเป็นอุปกรณ์ใส่ของนะครับ อ่า นี่ประมาณนี้แล้วก็รัด อืมเชื่อมไปข้างบนเลย ตรงหัวไหล่นี่ประมาณนี้ครับมันจะรัดเป็นห่วงๆค่อยๆเติมไปทีละนิดนะครับอ่า ถ้าเราจับจังหวะที่มงที่ไปที่มาของรายละเอียดต่างๆ ได้เราก็จะไม่งงไม่สับสนนะครับพยายามพยายามจะดูว่าเออเส้นตรงชุดนี้รายละเอียดมันเป็นยังไงจุดที่มามาตรงไหนแล้วมันไปตรงไหนนะ อ่าแล้วเราค่อยๆลากไปทีละจุดทีละจุดอ่าแล้วมันก็จะสมบูรณ์แบบนี่ครับโอ้โห โคตรเท่ครับ ชุดนี้มันเท่จริงนะเนี่ย อ๋อนี่คือเป้ากางเกงนะครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มเติมปลอกขากันอ่านี่คือปลอกต้นขานะเป็นเกราะ นี่แหลมๆง่ายๆอย่างนี้เลย ลากมาตรงนี้คือช่วงใกล้ๆใกล้ๆหัวเข่านะครับนี่สองข้าง อ๋อนี่ ผมเห็นตัวนี้ครั้งแรกปุ๊บเสร็จนี่ผมพลาดไม่ได้เลยนะครับที่จะมาวาดอวดให้เพื่อนๆน้องๆได้ดูกันนะเพราะว่ามัน <laughs> โคตรจะโดนเลยอ่ะเออ เพราะว่าผมนี่ค่อนค่อนข้างจะชอบเล่นเกม Assassin's Creed ด้วยนะครับเล่นมาเกือบทุกภาคเลยครับโอ้โห แล้วแต่ละแต่ละอ่าแต่ละตัวอ่าแต่ละภาคที่ผมเล่นนี่ผมก็ชอบเป็นนักฆ่าย่องเบานะ <laughs> ชอบเล่นแบบ stealth ด้วยแบบโอ้โหตื่นเต้นมาก อ่าแล้วชุดมันนี่ก็แบบชุดลอบสังหารมันโคตรจะเท่เลยอ่ะ เนี่ยแนวมากเลยนี่ก็ใครคุ้นๆเลยนะครับโอ้โห นี่แล้วที่มันเท่ยิ่งกว่าคือหัวมันเป็นเป็นสว่านนะครับนี่ถ้าผมไม่พอใจเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เวลาเล่นเกมถ้าสมมติเกมนี้มีนะเกิดเจอตัวละครไหนนี่มันแหกปากนะเนี่ยเอาหัวทิ่มเลยนะ <laughs> สุดยอดอ่าแล้วนี่คือช่วงอ่าช่วงตรงปอกขามันนะครับนี่เป็นเกราะขาอ่านี่ก็ประมาณนี้ ก็เหมือนกับเป็นถุงเท้าเลยนะครับอ่านี่โคตรเท่ใส่ไป เนี่ยเป็นเกราะเลยนะครับ เติมลายนิดๆหน่อยๆพอ ก็มีลายขีดๆตรงด้านข้างนะครับพอมาอยู่ด้านหน้าอาจจะมองไม่เห็นนะก็มั่วๆไปแบบนี้นะอ่าประมาณนี้แล้วก็รองเท้า นี่ประมาณนี้เลย รองเท้าน่าจะเป็นเกราะเลยแล้วเนี่ย นี่ มีเกือกใส่เกือกไป โหยอย่างเท่ นี่จัดไปตรงนี้ครับเหมือนกันไอ้ตรงนี้ก็มั่วๆไปเลยครับเพราะว่ามันโดนบังครับจะได้ไม่ต้องวาดเยอะ <laughs> นี่ก็ประมาณนี้ครับง่ายๆเลย โอเคจากนั้นเรามาเติมที่แขนเอาแขนข้างนี้ก่อนแล้วกันเนี่ยวาดให้มันมีกล้ามนิดนึงนะโอ้โหนี่ แล้วก็ท่านี้บอกได้เลยว่าท่านี้นี่เห็นใน Much Burn Dead นี่ทำนี่ก็แบบว่าโอ้โหมันเท่ครับจะต้องมายืนชี้นิ้วแบบเอาเอานิ้วชี้ชี้ลงอย่างนี้นะมันเฟี้ยวจริงครับ อ่าแล้วนี่คืออุปกรณ์เสริมนะ <laughs> นี่นี่ถ้าผมเล่นเกม Assassin's Creed เนี่ยผมนึกว่านี่เป็น Hidden Blade นะ <laughs> แต่จริงๆแล้วนี่คือ Hidden Drill นะโอ้โห ก็เท่ไม่หย่อนะเป็นสว่านเลยครับ อ่าตอนนี้เป็นหัวสว่านนะครับอ่าแล้วก็สว่านยาวๆมาครับ แหลมๆเลยอ๋อนี่พยายามลากให้มันตรงนะครับ <laughs> ผมอาจจะเบี้ยวก็ทำใจนะครับอาอาจจะเป๋ๆไปบ้างช่างมัน อ่านี่ขีดให้มันดูว่ามันเป็นสว่านตรงๆก็โอเคแล้วแล้วนี่ก็คือ detail นะครับ detail ของเครื่อง อ่ากับอาวุธเสริมนะครับ โอ้โหดูกี่ทีนี่ผมก็นึกถึง Assassin's Creed นะเนี่ย เท่จริง จัดไปนี่ อ่านี่เติมลายไปครับลายกลมๆลายง่ายๆครับกลมๆง่ายๆอืมนี่ใส่ๆไป ก็กลมๆอีกอ่านี่เติมเติมนิดนิดนึงรายละเอียดด้านข้างมันเป็นตัวล็อกนะครับตัวล็อกปลอกแขน อ่านี่ นี่แล้วก็วาดสายรัดไป อ่าเป็นเกาะรัด นี่ประมาณนี้แหละ แล้วตรงด้านตูดมันตรงนี้ก็เป็นแบบเป็นสว่านเลยครับยาวๆไปเลยเพื่อความเฟี้ยวโอ้โหนี่มีสว่านตรงนี้ด้วย แบบ จะใช้ท่า อ่าถ้าสว่านเจาะก็ต้องใช้ตรงบริเวณข้อศอก ได้เลยนะเนี่ยโอ้โห นี่ตรงนี้ตรงนี้ก็มีปอกอ่าเป็นเกราะเกาะไหล่อีกชั้นหนึ่งนะครับนี่อย่างนี้เลยมีหนามด้วย โอ้โห เฟี้ยว อ่าเติมเติมเติมไปครับแล้วก็มีที่ล็อกอ่าเป็น detail เป็นเกราะ โอเคประมาณนี้ครับ อือหือ ยิ่งดูก็ยิ่งเท่นะ <laughs> นี่พอว่าว่าตัวเท่ๆว่าตัวสวยๆหล่อๆเอ้ย <laughs> ไม่ใช่หล่อๆว่าตัวสวยๆเท่ๆเซ็กซี่นี่ยิ่งวาดยิ่งจะรู้สึกว่าอารมณ์ดีนะมันรู้สึกว่าวาดแล้วคึกคักนะ นี่ผมก็ชอบตัวละครที่มันโคตรโคตรจะเท่แบบนี้ครับนี่จัดไป นี่วาดแล้วมันเพลินมือนะครับ อ่าในหัวก็จะคิดแต่ว่าวาดยังไงให้มันดูให้มันออกมาดูแล้วมันดูแล้วดูแบบ มีมีเสน่ห์จะเรียกว่าอะไรดูแล้วมีมนต์ขลังอะไรเงี้ยดูแล้วรู้สึกว่ามันต้องว้าวนะครับนี่ผมดูเองผมยังว้าวเลยเนี่ยวาดไปยังขนลุกไปเลยนะครับโอ้โหนี่ อ่านี่คือแขนนะครับแขนก็พยายามเว้าเว้าแบบนี้นะครับอ่าพอเราเว้าอย่างนี้มันจะดูเหมือนมีกล้ามนะครับอ่าอาจจะเป็นกล้ามที่แบบค่อนข้างจะดูดูสวยหน่อยอ่าแล้วเราก็เติม Hidden Blade ไป ไม่ใช่เด็ต้องเรียกว่า Hidden Drill นี่ <laughs> อาวุธลับนะครับ นี่สภาคีนักฆ่ามันต้องมีไอตัวนี้ทุกคนจัดไปนี่ แต่ปกติเขาจะมีอันเดียวนะ <laughs> แต่ส่วนอ่า Assassin Drillman นี่มันมีสองข้างเลยอ่ะโหประกันเลยว่ามันมันเฟี้ยวจริงนะครับ อ่านี่ตัวล็อก ตัวล็อกก็ง่ายๆเลยครับจัดจัดไป ล็อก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 ให้หมดอ่านี่ประมาณนี้ โอเค โอ้โหนี่แหละมันต้องอย่างนี้ เติมปุ่มปุ่มเติมรายละเอียดไปครับ detail เราจะนี่คือข้อมือนะครับที่รัดข้อมือ อ่าแล้วก็เราก็มาวาดมือครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นนิ้วโป้ง นี่มันจะทำมือแบบว่า จะจะเหมือนจะจับอะไรสักอย่างเนี่ยจะเรียกว่ามือมือขยึกขยึกอย่างเงี้ย อ๋อมันจะได้ดูแบบหามันกำลังเท่อย่างเงี้ย <laughs> นี่จัดไปครับแล้วตรงนี้ก็เป็นสว่านอ่ามันจะเป็นสว่านสองแฉกไว้เจาะรู นี่แบบนี้เลยนะครับ เติม detail นิดหน่อยแล้วก็ยาวลากยาวลงมาเลย โอ้โหเฟี้ยว นี่แบบนี้เลยคลิกๆๆๆง่ายๆอย่างนี้เลยครับอือหือโคตรเท่ครับ <laughs> อ่า เดี๋ยวผมมาเติมนี้ดีกว่านี่เติมให้ผ้าคลุมมันสยายหน่อยจะได้ดูเหมือนแบบ assassin แบบนินจานะครับ นี่แบบนี้เลยโอ้โห ยิ่งเท่กว่าเดิมเป็นทวีคูณเอาเพิ่มไปอีกโอ้โห นี่อย่างเฟี้ยว แม่โว้ยโคตรเท่ Assassin Drillman เปิดความเท่เฟี้ยวแบบเจ็บๆด้วยนีออนเหลือง เสริมแดงอีก เจ็ดศูนย์แปด ทำไมมันเท่จังวะเนี่ย ปาดทับด้วยม่วง เจ็ดศูนย์หก อย่างเข้มโคตรละเท่ เคลือบเขียวมรกต สองหนึ่งสอง ละเลงไม่ต้องกลัวเลอะ เพราะมันเละตั้งแต่แรกอยู่แล้ว จัดเขียว สองหนึ่งหนึ่ง ระบายให้เฮี้ยนเสี้ยนสีให้เกลี้ยง ระบายสีแดงอีก เจ็ดศูนย์แปด ในความมืด เพื่อรับใช้แสงสว่าง ทับอีก layer ด้วยม่วง เจ็ดศูนย์สอง ตามสูตรนักฆ่าประหยัดสีดำ ระเบิดความเท่ขั้นสุดด้วยสีเทา หกศูนย์สอง สั้นจุดจูละเลงสีอย่างเลอะแต่เปลอะอย่างเท่